กุญแจรถที่ไหน จ๋า จ๋า
หนูจะไปเอากลับบ้าน
เอากลับบ้าน อ๋อ เสร็จงานก่อน อุ้ย ไม่ได้ เสร็จงานปั๊บ พี่ก็ต้องเอาไปขายของเหมือนเดิม
ไปไหนอะ
เสร็จงานก็ต้องไปเหมือนเดิม ไม่ได้ อันนี้ปิดเสียงอยู่นะคะ ดูค่ะ ดู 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 ดูความสนุก ก็จะมีบูธข้าวไก่ทรงเครื่อง โอ้ <laughs> ได้ที่เล่นใหม่แล้ว ค่ะ
โอ้โห มีน้ำไหมล่ะ หนูตกเลย หนูตกเรือเลยเหรอ หนูตกเรือเลย มาเลย นอนเลย ง่วงนอนไหมคะ โอ้ เช้าแล้ว เอ๊ะ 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 เช้าแล้วค่ะ เช้าแล้ว ไปโรงเรียนดีกว่า ไปโรงเรียนดีกว่านะ อุ้ย ระวัง เออ ดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
พรีเซนเตอร์น้อยเลย
เอานี่มาขี่ดิ ตรงนี้วิ่งไปตรงนั้นน่ะ ลื่นไปตรงมัน นั่น เอาไป เออ อึบ อึบ อ้าว หนักไหม หนักไหม หนักไหมน้องเพชร น้องพลอย ปิดเสียงนะคะ เพราะว่าน้องเขา
พลอยทำได้
อันนี้ กระโดดไกลไหม ใครกระโดดไกลกว่ากันคนนั้นชนะ เร็วๆ หนึ่ง สอง เอา หนึ่ง สอง สาม เอ้ย เอ้ย เท่ากันเสมอกันแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง เอา เออ ค่อยเลยบัดนี้ เอ้ย ตีลังกาด้วย เอา เอาดู เอ้ย เนี่ย ผู้ใดมักย่องซ้ำหลานข่อยบัดนี้ เอา เอา เอ้ย ยังไม่เห็นหน้าย่าติ๋มเลยเนี่ย ไม่ทันแล้ว เอามาแล้ว มาแล้ว พี่กาฟิลมาแล้ว ฮะ พี่แมงโก้ ก็ได้ ใครลูกใคร
คนสวย